สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะทำเกาเหลาครับ หมูตุ๋นนะฮะ ลูกชิ้น หมูสด แล้วก็ตับครับ ครับผม ชมวิธีทำเลยนะครับ น้ำซุปครับ ก็จะมีตับหมู ลูกชิ้น แล้วก็เนื้อหมูครับ ส่วนน้ำซุปนี่ก็เครื่องต้มนะฮะ ซื้อจากตลาดครับ เครื่องต้มน้ำซุปหมูครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือครับ มีขายครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากฮะน้ำซุปที่ผมตุ๋นนี่ก็นานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ทำให้หมูและกระดูกอ่อนนั้นเปื่อย ก็จะได้ทานด้วยครับ ตุ๋นน้ำซุปล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ พอถึงเวลาเราจะทานแล้วมันจะได้ไวฮะ ไม่ทำให้เสียเวลาครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ